สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับมีนอีกแล้วนะคะ แล้วก็วันนี้มีนมาทำอ่าวัคซีนพาสปอร์ตก็เลยถือโอกาสทำ อ่าคลิปให้ข้อมูลคร่าวๆสำหรับคนที่จะมาทำอ่าวัคซีนพาสปอร์ตกันนะคะ ก็ อ่าวัคซีนพาสปอร์ตจะทำได้ต่อเมื่อเราได้รับการฉีดวัคซีนโควิดครบสองเข็มนะคะ หลังจากอ่าฉีดวัคซีนเสร็จ สำหรับบางท่านจะได้แบบเอกสารมาบอกว่าเราฉีดครบสองเข็มแล้ว แต่ว่าถ้าใครไม่ได้นะคะ สามารถปริ้นเอกสารออกมาจากในระบบหมอพร้อมได้เนอะจะเป็นใบ สีเขียวอ่าสีเขียวเขียวเขียนว่าแบบเราได้รับวัคซีนเข็มที่หนึ่งวันที่เท่าไหร่เข็มที่สองวันที่เท่าไหร่อย่างเงี้ยนะคะ สามารถปริ้นตัวนั้นออกมาใช้ได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็อ่าสำหรับ สถานที่ในการทำวัคซีนพาสปอร์ตวันนี้นะคะ มีมาที่อ่ากรม โรคติดต่อที่ อ่ากระทรวงสาธารณสุขนะคะสำหรับ การทำวัคซีนพาสปอร์ตเบื้องต้นนะคะ ทุกคนต้องไปอ่าลงทะเบียนนัดคิวก่อนนะคะสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนแล้วเท่านั้นนะคะ ก็ สามารถเข้าที่เว็บได้เลยเดี๋ยวมีขึ้นเว็บให้นะคะ แล้วก็ เอกสารที่ใช้ในการลงทะเบียนก็จะเป็นตัวของหน้าพาสปอร์ตนะคะ ซึ่งมีอายุมากกว่าหกเดือนเหลือมากกว่าหกเดือนค่ะ แล้วก็ตัว เอกสารที่ ยืนยันว่าเราได้รับวัคซีนครบแล้วสองเข็มนะคะ อันนั้นก็คือต้องแนบเอกสารมาด้วย พอถึงวันนัดนะคะ ก็สามารถมาที่ กรมควบคุมโรคติดต่อได้เลย แล้วก็ไปที่ชั้นห้าอ่าไปที่อาคารหกชั้นห้ากดบัตรคิวให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็อ่าสำหรับใครที่มารับด้วยตัวเองก็เตรียมอ่าพาสปอร์ตเล่มจริง อ่า แล้วก็อ่าหน้าอ่าสำเนาพาสปอร์ตเซ็นรับรองสำเนาให้ด้วยนะคะ แล้วก็เขียนว่าอ่าใช้สำหรับรับวัคซีนพาสปอร์ตเท่านั้น แล้วก็เซ็นรับรองสำเนาถูกต้อง แล้วก็ตัวเป็นเอกสารฉีดวัคซีนนะคะ อันนี้ก็ต้องเซ็นรับรองสำเนาเหมือนกันนะคะ ก็เตรียมมาแล้วก็ยื่นเอกสารได้เลย แล้วก็รอรับพาสปอร์ตเล่มเหลืองก็จะได้เล่มเหลืองมาแบบนี้ นะคะ ก็ก่อนพอได้เอกสารแล้วก็เช็คเช็คเลขเช็คอะไรว่าเออถูกต้องหรือเปล่านะคะ แล้วก็กลับสามารถกลับบ้านได้ ส่วนใครที่ อ่าเป็นคนมารับแทนนะคะ ก็อาจจะต้องเตรียมหนังสือมอบอำนาจ ซึ่งสามารถดาวน์โหลดได้ที่เว็บไซต์เขามีไว้ให้นะคะ ก็เซ็น เอกสารมาให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็มีสำเนาของผู้มารับแทนนะคะ ก็เซ็นรับรองสำเนาให้เรียบร้อยเหมือนกันนะคะ ก็ ประมาณนี้นะคะ สั้นๆง่ายๆ ก็เอาจริงๆก็คือสะดวกนะแป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว แล้วก็เตรียมไว้ก่อนไม่รู้ได้บินเมื่อไหร่แต่ก็เตรียมไว้ก่อนนั่นเองนะคะ ก็หวังว่า จะเพื่อนๆจะเข้าใจกันได้ง่ายๆเนอะไม่รู้มีพูดเข้าใจกันหรือเปล่าเอาเป็นว่าก็ ใครสะดวกมาทำก็ทำได้มีมีหลายที่เนอะลองแบบสามารถ search หาในอินเทอร์เน็ตได้แล้วแต่ที่ทุกคนสะดวกเลยแต่มีคิดว่าเออที่นี่ก็สะดวกดีเหมือนกันนะคะ แต่ว่าตอนนี้คิวอาจจะ run ไปเยอะแล้วแหละเพราะว่า อ่าเริ่มมีคนฉีดเข็มสองกันเยอะมากขึ้นเนอะก็เอาไว้ มีอะไรแบบ น่าสนใจและมีโอกาสได้ไปทำเดี๋ยวมีจะมาถ่ายคลิปให้เล่าเรื่องให้เพื่อนๆทุกคนได้รู้กันนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย ได้แล้วได้แล้ว